เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สบายดี เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลมื้อนี้มื้อนี้เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้พิเศษนี่สิไปเฮ็ดแห้วมื้อนี้เฮ็ดแห้วยามแห้วหลายมื้อเลยบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่าฝนตก ก็เลยบ่ได้เข้าป่า ช่วงนี้ก็อากาศยังครึ้มอยู่แต่อาศัยตอนมันเอื้อนๆเลยมาลองเบิ่ง นี่มื้อนี้พี่น้องมากับเมียมื้อนี้ นี่ มากับเมียเก่ามื้อนี้ <laughs> นี่หลายหลายมื้อเลยบ่ได้ขี่เพิ่น ถ้าว่าฝนตกแล้วบ่ได้สู่ขี่เพิ่นบ่ได้ถ้าว่าฝนเอื้อนคือมื้อนี้เนี่ยมีโอกาสได้ขี่เพิ่นมื้อนี้ <laughs> เฮาปกเพิ่นไว้นี่บ่แม่นว่าย้านคนลักเด้อพี่น้องเพราะว่า <laughs> เมียผู้นี้หั่นถ้าว่าฝนตกมันเปียกนี่สิติดจักบ่ได้ <laughs> เมื่อบ่ได้หลายเทื่อเราได้จูงมือ ก็เลยปกเพิ่นไว้ หลายมื้อบ่ได้ขึ้นโคมเพิ่นหาก็มื้อนี้แหละได้โคมเพิ่น นี่เฮามามาเลยเอ้แหวเฮาพี่น้อง คือมาพร้อมเลย เป็นแหวหมูป่า แหวรุ่นแหวรุ่นยกข้อเลยพี่น้องเลย เป็นเรื่องน้อย มันตอดเฮาช่องแม่ <laughs> ตัดหลักเช็ดแหวมันใส่แม่หนึ่งพี่น้องนี่ แตนตอด <laughs> โอ้ย ตัก น้องซอกสแม่ในหลัง คันแหว สำเร็จพี่น้องเขาเห็นหลักแหวนะ นี่แบบกอเอาเลยพี่น้องนี่ มามันนี่ก็นี่ปลาบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาช่วงหน้าพ้นนี่ ต้องถือพยางมาช่วงนี้เพราะว่ามืดพ้นก็ โอ้มืดแห้งรีบพ้นก็ เริ่มมาแล้วพ้นนี่ก็ได้ นี่ว่าบัวเห็ดพี่น้องนี่นี่ สมนึงบ่เห็นดอก หมูถือพี่น้อง พุ่นกำลังหนึ่ง ถ้าโมถือมันสิแป้งหมด ดุดใหม่ๆนะ กดแหวเอาที่ไหนบ่ ทั้งรถทั้งมันนอนเลย เต็มหมดเลย หลุดหมดเลย ກັດໝົດແລ້ວ ເຕັມໝົດເລີຍ ມັນນອນແຖວນີ້ ໝົດພົ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ແຖວຫຼັງນັ້ນທະລັນຊ້ຳ. ຢາມເຮ້ວກໍບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລາະລົງລຸ່ມພຸ້ນລະ. ມັນຝົນຕົກແນ່ ໄປໄກບໍ່ໄດ້. ໄກ່ປ່າຕື່ນ ເຈີຊາກສັດເນົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູປ່າ. ນີ້ ໂອ້ ຝົນຢາກຕົກອີກແລ້ວພຸ້ນ ມືດມາອີກແລ້ວ. ມັນທັນລົງຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາມບ່ອນມັນແບບນ້ຳ.
ລົມແຮງເລີຍ ໂອ້ຍ.
ก็บ่ได้หยังพี่น้องมื้อนี้ ไปเลาะยามแห้วครับบ่ได้หยังมื้อนี้ <laughs> เจอ กินข้าวใบแจวคือเก่ามื้อนี้ตายแบบเฮาเลือกหลาย นกก็บ่ได้เอาได้หยังบัดนี้ <laughs> อืม เหลือการมาเปล่า มันบ่แน่บ่นอน อันนั้นเฮาสิมาเว้าอันเรื่องมันพี่น้องมื้อเฮาไปผู้เดียวเฮาหั่น มีพ่อแม่พี่น้องโทรมาถามเฮาแล้วก็เขาเบิ่ง ย้อนหลัง มื้อเฮาไปเจียกกระหอกผู้เดียวเฮา ทางเฮาไปหั่น บ่อนหนึงก็สิเป็นเถียงอันนายพรานเพิ่นได้เสียชีวิตหลายปีแล้ว บัดนี้ พอดีเฮาย่างช่วงพ้นนั่นมีเงาดำๆตามหลังเฮาพี่น้องเฮาก็ เฮาก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่ามี พ่อแม่พี่น้องโทรมาหาว่าพรานเติงมีหยังตามตามหลังตามหลังเจ้าเฮาก็ เฮาก็บ่ได้คิดว่าสิมีแนวตามหลังสุดท้ายเฮามาเบิ่งย้อนคืนบัดนี้ ก็มีแงมีแนวเงาตามหลังเฮามาเฮาก็บ่ฮู้ว่าเงาหยัง แต่หลายคนก็สิว่าเป็นหมีบ่เป็นหมูป่าบ่ แต่เฮาก็ บ่แน่ใจพี่น้องบัดเฮาไปเบิ่งคืนก็เออมีแนวตามหลังเฮามาว่าสิเป็น ผีป่าบ่หรือว่า สัตว์คือว่าไปนั่นแหละ แต่หลายคนถามเฮาว่า พรานเติงย้านอยู่บ่ก็ ก็ย้านอยู่พี่น้องเว้าเรื่องย้านนี่ก็ย้านอยู่แต่ว่า สติเฮาต้องมาก่อน เขาก็บ่ฮู้ดอกพอดีมีคนโทรมาหาคือเฮาว่าแหละ เฮาย่างวิทย์แล้วพอดี มีเงา ตามหลังเฮามา เฮาก็บ่ฮู้ดอก กับ ย้านคือกันแหละเนาะพี่น้องย้านแต่แต่ต้องไปแต่ว่าเฮาเป็นอาชีพมาแล้วต้องไปเรื่องตัวนี้ก็ หลายๆคนก็ สิเชื่อเด้อพี่น้องเรื่องตัวนี้หลายคนก็ สิเชื่อหลายๆคนก็ สิบ่เชื่อส่วนหลายคนที่ผู้บ่เชื่อนั่นแต่บ่กล้ามาลองพี่น้องคนบ่เชื่อนั่น ผู้ลางคนก็ ว่าโอ้ยเฮาบ่เชื่อดอกบ่เชื่อดอกแต่ว่าบัดเฮาชวนมาแท้ ไปอยู่บ่อนเฮาไปหั่นบ่กล้าไปพี่น้องก็ก็ก็ย้อนหยังถ้าว่าบ่เชื่อแล้ว ต้องต้องไป ต้องไปลองกับตัวเฮาเองมันว่ามันแม่นบ่นะอยากอยากให้ผู้คนบ่เชื่อไปลองเบิ่ง แต่สำหรับเฮานี่ก็ เชื่ออยู่เด้อพี่น้องเฮาเชื่ออยู่ อยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่บ่เชื่อ มาหาเฮาก็ได้นะเฮาสิพาไปมื้อใดก็ได้มื้อนี้ก็ได้มื้ออื่นก็ได้มื้อใดก็ได้คันว่ามื้อใดคนที่บ่เชื่อว่า บ่เชื่อว่ามีของอันอันหยังนะเขาว่าของของศักดิ์สิทธิ์อยู่ป่าอยู่ดงนะเจ้าป่าเจ้าเขาหลายๆคนก็ว่าบ่มีหลายๆคนก็สิก็ว่ามีแต่เฮาจังให้หมอผู้ว่าบ่เชื่อหั่นมาลองมันกับเฮาเฮาพาไปมื้อนี้เฮาก็ <laughs> ได้บอกเงาดำๆตามมาเฮาก็สิเป็นสัตว์เป็นหยังแหละพี่น้องคือเขาว่าแหละ <coughs> แต่ว่าบังเอิญเด้อพี่น้องเฮาไปมื้อนี้ <coughs> นี่ไปเจออันหมูตายผากพัดแต่เกิดมาครั้งแรกในชีวิตกับมื้อนี้แหละพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่พันพันดีเนี่ยนี่พอดีไปเจอปัญหาว่ามันมันสิตายเองบ่หรือว่ามีสิมีนายนายพรานที่อื่นยิงบ่เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าในดงใหญ่นี่เฮาไปเจอนี่แสดงว่าหรือว่ามีบุญหรือว่าบ่มีบุญก็บ่ฮู้แล้วแต่สิเว้านะพี่น้องนี่บ่นี่เป็นแข้วหมูนี่ได้ยินนั่นเฒ่าแก่โบราณเพิ่นเว้าว่าถ้าได้นี่ยังว่าสิมีบุญนะแข้วหมูตันจักสิตันบ่ตันเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องได้ยินเขาว่าว่าถ้าหมูตายเองแล้วสิเป็นแข้วหมูตัน <laughs> เฮาก็นี่แหละนี่ถ้าผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาเฮาก็ได้พี่น้องอืมเฮาบ่เอาเงินเอาครับนำดอกสิให้ล้าๆผู้ใดอยากได้นะแข้วหมูตายผากพี่น้องถ้าผู้ใดต้องการอยากได้นะเสื้อทั้งเรื่องนี่ก็เฮาก็สิให้อันนี้เป็นแข้วหมูตายผากนี่เด้อพี่น้องบ่ได้ตั๋วบ่ได้อำเลยถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็สิพาพาไปบ่อนมันตายยังยังจื้อได้อยู่นี่ให้เบิ่งไกลๆเลยบ่นี่นี่เฮากับเทื่อเดียวแหละได้เจอเข้าป่ามาสิบกว่าปีแล้วเฮาก็ได้เจอสุดนี้แหละเป็นแข้วหมูตายมันตายเองคือเฮาว่าเลยพี่น้องมันตายเองหรือว่านายพรานที่อื่นยิงเขาบ่ฮู้กันแต่เฮาบังเอิญเฮาไปเจอแสดงว่ามีบุญนะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมักเล่นหลอกเล่นเลขก็ลองเบิ่งเด้อนี่ช่วงหน้าฝนหนึ่งเฮาไปความห้วยความหยังกับเวลาน้ำมาเฮาก็สิมาบ่ได้เฮาก็สิได้กลับบัดนี้ถ้ามันแดดสี่ห้ามื้อยังสิเข้ามาใหม่สิมายามแห้วใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่มาหยังมื้อนี้ไปก็บ่ได้หยังกินข้าวกับแจ่วมื้อนี้ก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงลำๆรวยๆพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนโชคดีคือเก่า